ใครเอ่ย ผมขาวหงอกโพลนอดีตรัฐมนตรีเกี่ยวข้องกับกระทรวงมหาดไทยชอบตีกอล์ฟแต่ไม่ชอบสนามกอล์ฟอัลไพน์อายุมากแล้วเป็นชู้เมียชาวบ้านใครเอ่ย จากกรณีทนายษิทราได้แฉภาพชายหญิงคู่หนึ่งระบุว่าสามีได้มาปรึกษาตนเองหลังสังเกตว่าภรรยามีท่าทีเปลี่ยนไปและได้แอบเช็คมือถือจนพบว่าเป็นชู้กับอดีตรองนายกรัฐมนตรีซึ่งต่อมาถูกเปิดเผยว่าเป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรีในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรแต่ยังไม่มีการเปิดเผยตัวตนทำให้ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์และพยายามคาดเดากันไปตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพจทนายษิทราเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนหรือทนายตั้มได้โพสต์ภาพแชทไลน์ซึ่งเป็นกรณีต่อเนื่องเกี่ยวกับการที่มีสามีเข้ามาปรึกษาหลังพบภรรยาเป็นชู้กับอดีตรองนายกรัฐมนตรีพร้อมระบุข้อความว่าคดีนี้มาปรึกษาผมตั้งแต่ปีที่แล้วผมก็ทำเรื่องฟ้องหย่าภรรยาฟ้องชู้ที่เป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรีไปแล้วแต่ปรากฏว่าได้มีการข่มขู่คุกคามคุณกอไก่มาตลอดคุณกอไก่เลยอยากให้เรื่องนี้ออกสู่สาธารณะเพื่อป้องกันตัวหากเป็นอะไรและอยากให้ประชาชนได้รู้พฤติกรรมของนักการเมืองใหญ่คนนี้จึงขอให้ผมช่วยดำเนินการให้เรื่องนี้ค่อนข้างจะเสี่ยงมากกับผมจึงไม่อาจทำให้ถูกใจทุกคนได้ผมเลยต้องทำทุกอย่างด้วยความระมัดระวังและพยายามให้กระทบต่อพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้องให้น้อยที่สุดแต่ทุกคนจะได้รู้แน่นอนถ้าเปิดไลน์คนที่เรารักและมาเจอแชทแบบนี้คุณจะรู้สึกอย่างไรครับล่าสุดเพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวได้โพสต์เช่นกันว่านายษิทราเบี้ยบังเกิดทนายความแถลงบอกใบ้อดีตรองนายกรัฐมนตรีถูกฟ้องเป็นชู้เมียชาวบ้าน หนึ่ง เป็นอดีตรองนายก สอง เกี่ยวข้องกับกระทรวงมหาดไทย สาม ชอบตีกอล์ฟแต่ไม่ชอบสนามกอล์ฟอัลไพน์ทนายษิทรายังระบุว่าเรื่องเกิดเมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา สามีนายกอไก่ไปพบข้อความและรูปในโทรศัพท์มือถือของภรรยารวมทั้งรูปโป๊เปลือยของทั้งสองคน จึงนำมาปรึกษาตนและได้ฟ้องคดีแพ่งไปเมื่อปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาส่วนเหตุที่นำมาเปิดเผยกับสื่อเพราะนายกอไก่รู้สึกว่าถูกติดตามคุกคามแม้กระทั่งวันที่นัดพูดคุยบนโรงพักจึงต้องการให้เรื่องถึงสื่อเพื่อหากเป็นอะไรไปเพราะไม่ได้ขัดแย้งกับคนอื่นนายษิทราปฏิเสธจะเอ่ยชื่อแต่อีก หนึ่งถึงสอง เดือนเมื่อเรื่องขึ้นสู่ศาลสื่อมวลชนก็จะทราบเองนายษิทราตอบคำถามยืนยันว่าอดีตรองนายกรายนี้ไม่ใช่นายยุคลลิ้มแหลมทองต่อมาผู้สื่อข่าวหัวใหญ่ฉบับหนึ่งได้ส่งภาพลับที่ระบุว่าอดีตรัฐมนตรีและหญิงคนดังกล่าวได้ถ่ายกันไว้ในห้องนอนแห่งหนึ่งเป็นภาพคู่เปลือยกายกอดกันโดยฝ่ายหญิงถือโทรศัพท์ถ่ายภาพของตนอดีตรัฐมนตรีที่กระจกบันทึกภาพเอาไว้สำนักข่าวผู้จัดการออนไลน์เคยได้เปิดเผยรายชื่อรองนายกยุคยิ่งลักษณ์ชินวัตรไว้เมื่อวันที่ แปด มกราคมที่ผ่านมาสามารถย้อนดูภาพรองนายกยุคยิ่งลักษณ์กันได้ว่ามีใครบ้าง สืบจากข่าวรายงาน